สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เรามาในหัวข้อ อืม หัวข้ออะไรดีล่ะ <laughs> ไม่ได้คิดชื่อหัวข้อแบบเป็นทางเป็นการ แต่ว่ามีไอเดียว่าอยากจะพูดถึงแบบเรื่องประมาณไหนอะไรนิดนึง แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าเรื่องที่เราจะพูดเนี่ย มันจะแบบ ไปออกทะเลไปทางด้านไหนหรือยังไง หรือมันจะกลายเป็นอัปเดตชีวิต หรือมันจะเข้าหัวข้อนั้นจริงๆ เราก็เลยยังไม่กล้าพูดชื่อหัวข้อนะตอนนี้ แต่ว่าถ้าเราพูดไปเรื่อยๆ แล้วมันไปจบอะไรตรงไหนอันไหนดูเป็นประเด็นสำคัญ เดี๋ยวเราจะเอาชื่อนั้นไปตั้งเป็นชื่อคลิปตอนที่แบบเป็นหน้าปกคลิปเอาแล้วกันนะ ก็คืออ่ะก่อนอื่นขออนุญาตใส่ชุดทำงาน เพราะว่าเราพูดตอนทำงานแล้วก็รอลูกค้าอยู่ก็เลยมาอัดเล่นๆดู แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีลูกค้ามาพอดีเราอาจจะต้องแบบหยุดนิดนึงไปทำงานแล้วก็กลับมาอัดใหม่เนาะ ก็ ก่อนอื่นอัปเดตตัวเองนิดนึงว่าณตอนนี้ เอ่อ เราเริ่ม เข้าเทอมใหม่แล้ว เราเราเรียนจบไอ้อันที่เราอัปเดตคลิปเกี่ยวกับ pastry อะไรเนี้ยก็คือเทอมสองอะจบไปแล้ว แล้วเราก็มาเข้าเทอมใหม่ก็คือเป็นเทอมที่สามเทอมนี้ ทีเนี้ยเราก็เลยมีการปรับเปลี่ยน schedule นิดนึง ความจริงเอาหัวข้อแบบในไอเดียก่อนเนาะ หัวข้อในไอเดียเราอยากจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับพวกแบบ positive thinking เหมือนแบบการคิด การการคิดกับในเรื่องต่างๆอะไรอย่างเงี้ย แบบ คิดในทางบวกหรือการคิดที่แตกต่างมันก็จะทำให้ ความรู้สึกเราแตกต่าง งงไหม <laughs> เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงดี อ่ะเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างให้ฟังแบบเนี่ยตัวอย่างงานนี่เลย ก็เอ่อเมื่อตอนเทอมที่แล้วอ่ะเราทำงานเราเรียนสามวัน คือเราเรียนอ่ะสองวันทฤษฎีหนึ่งวัน เข้าครัวหนึ่งวัน แล้วก็ฝึกงานหนึ่งวันก็คือสามวันเต็มๆอ่ะให้กับการเรียน ทีเนี้ยอีกสี่วันที่เหลือมันจะเป็นวันที่แบบถ้าวันธรรมดา มันคือวันที่เหลือคือวันจันทร์พฤหัสเสาร์อาทิตย์ ถ้าวันธรรมดาคือวันที่สลับกับพี่คนที่อยู่หลักที่ร้านนี้พอดีเป๊ะ เพราะว่าพี่เขาแบบเรียนจันทร์กับพฤหัสพอดีเป๊ะ ก็เราก็ลง เราก็บอกเขาว่าเราลงได้สี่วันนั่นแหละจันทร์พฤหัสเสาร์อาทิตย์ แล้วเสาร์อาทิตย์อะเขาเอาคนไว้สองคน เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเราแบบเป็นเมนของที่นี่เลย และประเด็นก็คือตั้งแต่ปลายปีมา ตั้งแต่แบบหลังคริสต์มาสมาเราก็แบบทำงานทำงานทำงานมาเรื่อยๆทำแบบต่อเนื่องเลย ตอนตอนช่วงที่ปิดเทอมใหญ่เราก็ทำงานเหมืองอะเนาะทำงานเหมืองพอกลับจากเหมืองก็มาทำตรงนี้ เพราะว่าแบบก็มาช่วยเขามาลงแล้วพอพอเริ่ม set up หลังจากแบบกลับมาเรียนเทอมสองปุ๊บ มันก็จะเป็นเรียนสามวันทำงานสี่วัน แล้วสี่วันที่อยู่ที่เนี่ยจะเป็นสี่วันที่เราจะต้องอยู่ตั้งแต่เก้าโมงเช้าคืองานเข้าเก้าโมงเช้าแต่เราต้องมาแบบเราก็ไม่ได้ไปไหนหรอกความจริงตอนนั้นเราก็นอนนี่แหละ <laughs> แต่ว่าเออ เราก็ต้องเตรียม set up อะไรก่อนทุกอย่างก็ตั้งแต่แปดโมงกว่าๆก็เตรียมตัวเตรียมร้านเตรียมอะไรเนาะแล้วก็ปิดร้านหกโมง แล้วก็หลังจากนั้นก็คือแบบอาจจะ relax นิดหน่อยหรืออาจจะแบบเออนอนอะไรยังไงคือแบบมันก็ครอบคลุมวันเกือบทั้งทั้งวันเลยอะคือเราอยู่ที่เนี่ยเก้าโมงถึงหกโมงซึ่งไม่ว่าลูกค้าจะมากจะน้อยยังไงเราก็ต้องอยู่ทั้งวัน <laughs> งงไหม มันก็รู้สึกเหมือนแบบเราไม่สามารถ manage ตัวเองไปทำอย่างอื่นได้ คืองานมันก็ไม่ได้เหนื่อยนะ งานมันก็จะแบบชิลๆ บางทีลูกค้ามีน้อยมันก็จะแบบเราก็นั่งทำการบ้านทำอย่างอื่นไปได้เรื่อยๆ แต่ในความรู้สึกเราหลังๆอ่ะเราเริ่มรู้สึกแบบ ด้วยความอ่อนล้าจากการที่ไม่ได้หยุดมาเลย นับมาแล้วได้แบบเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบวัน <laughs> คือต่อเนื่องไม่มีวันหยุดแบบนอนตื่นสายเลย มันก็รู้สึกเหนื่อยอ่อนล้า แล้วก็บวกกับความแบบ เบื่อๆนิดนึง มันเป็นงานเดิมๆซ้ำๆอ่ะ แล้วก็บวกกับอะไรอีกอ่ะ บวกกับพอเราเริ่มมีกิจกรรมจะเข้ามามากขึ้น เราเริ่มแบบรู้จักงานเอ่อฟู้ดทรัค แล้วเขาก็แบบถามว่าเออวันนี้ว่างไหม วันนี้ว่างไหม แล้วเราให้วันว่างเขาไม่ได้ เพราะว่าเขาอยากได้คนไปเริ่มงานช่วงประมาณ สี่ห้าโมง แต่ว่าเราเลิกที่เนี่ยหกโมง เราเลิกปุ๊บ เราจะต้องนั่งรถเพื่อไปที่ที่ทำงานอันนั้นอีก แล้วก็กว่าจะเริ่มงานได้ก็ทุ่มกว่า ซึ่งเขาบอกว่ามันไม่ทันแล้ว มันเลทไปแล้วอะไรเงี้ย เราก็รับงานเพิ่มไม่ได้ แล้วเราก็ต้องแบบอยู่แต่ที่นี่ที่นี่ เราเคยขอเขาว่าแบบวันนี้หยุดได้ไหม วันมันเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วฟู้ดทรัคเขาขอคนอะไรเงี้ย เราก็พยายามถาม แต่ว่าที่นี่เขาก็ต้องการคนเหมือนกัน ก็คือพอ แบบยังไง คือเราพยายามจะขอลาขอหยุดมันก็จะดูเหมือนแบบค่อนข้างจะหยุดยากลายาก เพราะว่าเราเป็นเมนหลักอะเนาะ ถ้าจะหยุดอาจจะต้องหาคนมาแทน ซึ่งแต่ละคนเขาก็หยุดเหมือนกัน เราก็เลยเริ่มรู้สึกเบื่อหน่าย มันจะแบบ ไม่รู้จะเป็นอาการเบิร์นเอาท์หรือเบื่อหน่าย เราก็จะมองมุมมอง หงุดหงิดอะ คือจะรู้สึกว่าแบบ ไม่อยากทำเบื่อและอะไรต่างๆนานาที่เข้ามาแม้แต่เป็นเรื่องเล็กน้อยแบบจุกจิกเละเช่นแบบ เอ่อ ผ้าเช็ดตัวไม่พอแล้วเราพยายามขอแล้วก็ยังไม่มาหรืออะไรมันก็จะรู้สึกกลายเป็นเรื่องใหญ่ คือเมื่อก่อนอะเวลาเราไม่ได้รู้สึกเบื่อหน่ายอะไรอะเวลาเรามองมุมมองอะไรมันจะเป็นเรื่องเล็ก เวลาคนนั้นไม่พอใจอันนี้เราก็จะมองว่าเป็นแบบเออเรื่องทั่วๆไปไม่ได้อะไร แต่พอเรามาเริ่มโฟกัสกับเรื่องนั้น ถ้าเราเริ่มมีความหงุดหงิดกับสิ่งนั้นๆน่ะ จากเรื่องเล็กๆมันกลายเป็นเรื่องใหญ่อะ จากแบบอ่ะทิชชู่ไม่พอ ทิชชู่ ทิชชู่ห้องน้ำหมดอะไรเงี้ย แล้วเขาแบบไม่ได้หามาให้ เราจะพยายาม organize เพื่อไปซื้อแล้วหาวันว่างไปซื้อยังไม่ได้ เราก็หงุดหงิดขึ้นมาเองเฉยเลยอะ เออ มันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆมุมมอง มุมมอง <laughs> ก็คือเหมือน เรียกว่าไงเดีย เราก็จะไม่โอเคกับเรื่องนั้น มันจะกลายเป็น negative สำหรับสิ่งต่างๆ ทีเนี้ยพอณเทอมเนี้ยเราได้ไปทำที่อื่นๆ เราได้ไป เอ่อ เราเหลือที่นี่อยู่วันหนึ่งใช่ไหม แล้วเราก็แบบไปทำที่อื่นบ้าง แล้วก็ที่อื่นๆบ้าง ทีเนี้ยเวลาเรามองกลับมา งานเนี้ยเราก็จะเห็นข้อดีมากขึ้น คือตอนเราอยู่เราก็ไม่ได้เห็นข้อดี อาจจะเห็นบ้างแหละ แต่มันเห็นไม่ชัดเท่าเวลาเรา ย้ายไปเจอข้อเสียอื่นแล้วเราก็จะเห็นข้อดีของที่เก่า อันนี้คือแบบเกิดขึ้นบ่อย มันจะมีงานที่ไทยด้วยนะ เดี๋ยวเรา อาจจะเล่าให้ฟังถ้าเวลาเหลือพอ ก็อย่างเช่น เมื่อวานเราไปลองอีกที่นึงอีกร้านนึง แล้วทีนี้เจ้าของก็อยู่กับเราตลอดเวลาเลย คือแบบเจ้าของเขาเข้ามาแล้วเขาก็อยู่ แล้วทีนี้เวลาเขาจ่ายประกันอ่ะ เขาก็จะแบบ สมมุติว่าจ่ายที่ร้อยห้าสิบอย่างเงี้ย เขาก็เหมือนอยากให้เราทำนู่นทำนี่ให้มันถึง เราจะได้แบบ เราจะได้คุ้มกับค่าประกันที่ยังเขาจะจ่ายให้เรา เขาก็เรียกเราไปนวดคนของเขาคนนั้นคนนู้นคนนี้อะไรอย่างนี้ ซึ่งพอเราแบบเริ่มว่างมานั่งได้นิดนึง เขาก็แบบ อ้าว ไปนวดให้พี่คนนี้หน่อย อ่ะ มานวดให้พี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะรู้สึกเหมือนแบบ มันไม่เหมือนอารมณ์ที่นี่ที่เราเคยอยู่ชิลๆ พอไม่มีอะไรเห็นไหมเรามาอัดคลิปได้ <laughs> พอไม่มีอะไรเราเปิดคอมปุ๊บเราก็นั่งทำงานทำอะไรแบบได้ เมื่อก่อนเราก็ไม่ได้เห็นข้อดีตรงนี้ แต่พอเราแบบไปเจอสิ่งที่แตกต่าง เราก็จะหันกลับมามอง งงไหม อันเนี้ยคือ point หลักในการพูดเกี่ยวกับมุม มุมในการมองสิ่งต่างๆ อ่า ยกตัวอย่างงานที่ไทยก่อน งานที่ไทยอ่ะเราเคยทำสามงานหลักเลย เราเป็น อาร์ แอนด์ ดี เนาะ เป็นแบบ Research and Development ในเชิง Food Technology ก็คือแบบ Food Science อะไรพวกนี้ เราก็ทำ อาร์ แอนด์ ดี มาแบบหลักๆ ที่ทำงานแรกของเราอ่ะเป็นที่ทำงานที่ เอ่อ เป็นครัวกลางร้านอาหาร เหมือนเขามีร้านอาหารตาม โอ้ย จะไอ <laughs> เขามีร้านอาหารตามห้างตามสาขา แล้วทีนี้เขาอยาก เขาทำครัวกลางขึ้นมาเพื่อเซตอะไรที่แบบแช่แข็ง เพื่อที่แบบแช่เย็นแช่แข็งหรือส่งวัตถุดิบไปให้ร้าน อย่างเช่น อย่างเช่นทำซอสอะไร เราก็ทำซอสไปเลย แพ็ค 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 เป็นซอส แล้วก็ส่งไปที่ร้านก็ตัดใช้ อย่างเช่นพวกสปาเกตตี้ พวกอะไรที่มันเป็นแพ็คอะ พวกซอส พวกแกงกะหรี่ พวกสเต็กอะไร คือเราตัดให้หมด ทำให้หมด แล้วก็หน้าสาขามีหน้าที่แค่หยิบหนึ่งเสิร์ฟ ตัดเข้าไมโครเวฟ แล้วก็ จัดจานเสิร์ฟอะไรประมาณนี้สำหรับครัวร้อนเนาะ แต่ว่าครัวเย็นที่มันเป็นแบบพวกซูชิอะไรเขาก็ทำของเขาเอง เราอาจจะแบบ เตรียมปลาบางอย่างหรือเขาส่งตรงไปที่นู่นอะไร มันก็จะมีการ organize ก็คือคล้ายๆแบบ เอ็ม เค อะไรเงี้ย ก็จะเป็นแนวงานนั้น งานที่สองของเราก็คืองานเอ่อ Unilever <laughs> ก็คือเป็นงานออฟฟิศเลยอะเป็นออฟฟิศจ๋าอยู่ในเมืองเลย อันนี้คือไม่ใช่ อาร์ แอนด์ ดี ที่อยู่กับตัวอย่างผลิตภัณฑ์นะ แต่ว่าอยู่ในออฟฟิศไปเลยแบบทำตัว packaging ทำตัวอะไร แต่ก็เป็น อาร์ แอนด์ ดี ที่ติดต่อกับ อาร์ เอ ที่ติดต่อกับ บี บี แบบ Brand Building แบบ Marketing อะกับพวกที่แบบดูข้อกฎหมายอะไรเงี้ย เพื่อทำผลิตภัณฑ์ตัวนั้น ก็จะเป็นแนวออฟฟิศ ส่วนงานที่สามอันนี้เป็นงานโรงงาน งานโรงงานเราก็แบบอันนี้คือเป็นงานที่เขาเรียกอะไรนะ ออกแนว management นิดนึง เพราะเขาให้เราเป็นหนึ่งใน management trainee ก็คือเขาอยากจะ build เราให้เป็น team management แล้วก็เป็นแนวโรงงานอะไรเงี้ย ทีเนี้ยข้อแตกต่างที่ทำให้เราได้เห็นสิ่งต่างๆ งานแรกอะเราได้ทำแบบมันเป็นบริษัทเล็กๆ เราก็ได้ทำ เออเขาเรียกอะไรนะ แทบทุกอย่าง เราต้องคือเวลาเขามีไอเดียอะไรแบบ เออ พี่อยากขออย.เงี้ย ก็แบบให้เราทำ แต่ตอนเราไปตอนนั้นคืออยู่ใน process อย.ไปแล้ว เราเขาอยากได้ จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี เขาก็บอกเราว่าพี่อยากได้อย่างเงี้ย สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องไปหามาตั้งแต่ เอ่อ วิธี คือเราก็ไม่ได้เป็นเนาะ เราเพิ่งจบใหม่ เราก็ไปหา advisor แบบหาคนที่ปรึกษาไปดีลกับหน่วยงานของของทางแบบ เอ่อ โฟสแตท หรอ ไม่ใช่ หน่วยงานอะไรนะ ไปไปดีลกับหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งของรัฐอะไรอะ เพื่อแบบศึกษาแล้วก็ไปทดลอง แล้วก็เวลาเรามีซัพพลายเออร์ที่พร้อมที่จะแบบช่วยเหลือหรือ หรือให้เราเข้าไปดูการทดลองของเขาหรืออะไร หรือเขาเออเชิญเข้าไปอะไรเงี้ย คือเราก็ต้องดีลทุกอย่างทำทุกอย่าง มันรู้สึกเหนื่อยนะตอนนั้นนะ เรารู้สึกว่าแบบในมุมมองในการมองงาน เราก็จะมองเห็นแต่ข้อเสีย เราจะรู้สึกว่า เออ มัน เราไม่รู้อะไร เราต้องทำทุกอย่าง แล้วเราไม่รู้อันไหนมันควรทำ อันไหนมันไม่ควรทำ แต่ว่ายังไงอะ เวลาทำ จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี คือเราต้องทำเอกสารทั้งหมดอะ procedure ทุกอย่างก็เป็นเรา แม้กระทั่งตัวแบบ procedure ของ management น่ะ เขาก็บอกว่า อ้าว เราก็ทำเลยสิ เราก็ต้องร่าง เอาไปให้เขาดู เขาก็เออ โอเค อะไรเงี้ย ก็แบบร่าง ก็ทำสรุปแล้วให้เขาเซ็น การหาข้อกฎหมายอะไรทุกอย่าง คือแบบในใจตอนนั้นก็คือเราก็มองเห็นเป็นข้อเสียเนาะ เราก็รู้สึกว่ามันเหนื่อย มันหงุดหงิด อันนู้น อันนี้ อันนั้น จนกระทั่งเราเปลี่ยนงาน พอเราเปลี่ยนงานไปอีกงานนึง เราก็เริ่มเห็นข้อดีของที่เก่า มันจะเป็นในอีกด้านหนึ่งนะ มันจะเป็นคนละข้อ แต่เป็นข้อยิบย่อย อันนี้คือเราเล่าให้ฟังเป็นตัวอย่างเฉยๆ ก็คือพอเราไปทำอีกงาน เราเริ่มเห็นว่า เฮ้ย มันดีลงานยากนะ ที่ที่งานลงที่ใหญ่ๆอ่ะ อย่างเช่นแบบ เวลาเราอยากได้อะไรอ่ะ เราพยายามดีล แล้วมันดีลไม่ได้ อีกฝ่ายยุ่งมากไม่ทำมาให้ เราไม่สามารถทำเองได้ แต่ที่เก่าเราทำเองได้ ที่เก่าเราอยากได้ข้อมูลจากจัดซื้อ แล้วจัดซื้อบอกพี่ไม่ว่าง พี่ไม่ว่าง สุดท้ายเรา เราแบบไปดึงข้อมูลมาเอง ไปหมายถึงว่าไปหาใบตัวออเดอร์ ตัว purchase order เอง แล้วก็นั่งจดข้อมูลเอง หรือว่าไปแบบถ่ายรูปรับผลิตภัณฑ์เอง คือเรา เราทำได้เลยอะ คือเรารู้สึกว่าแบบ เออ พอมันติดติดติดปุ๊บ เราสามารถลงไปแก้ไขได้ แต่พอที่ใหม่มันเป็นระบบจ๋า เวลาเราอยากได้อะไรแล้วมันข้าม ข้ามฝ่ายข้ามแผนกอะ อันเนี้ยเราไม่สามารถทำได้แล้ว มันต้องรอ รอ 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 สุดท้ายก็ไม่ได้ มันก็รู้สึกเห็นข้อดีของที่เก่ามานิดนึง แล้วก็ข้อดีในเรื่องพวกแบบอาหารการกินเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ย ตอนแรกตอนอยู่ที่เก่าเราก็ไม่เคยเห็น จนกระทั่งพอเราแบบย้ายไปที่ใหม่ปุ๊บ แล้วเพื่อนก็จะเป็นแนวแบบหรูหรา <laughs> หรือเปล่าก็ชวนกันไปกินแต่พวกอาหาร คือ คือที่ทำงานเราอยู่ข้างหลังเซ็นทรัลพระรามเก้า <laughs> ส่วนมากเพื่อนก็จะชวนไปกินเซ็นทรัลพระรามเก้ากัน หรือไม่ก็จะไปกินตลาดข้างหลังพวกแบบอะไรอะ เดอะเบลอะไรสักอย่างไม่รู้อะ ก็คือถ้าเข้าเซ็นทรัลน่ะ แลกร้อยหนึ่งกินไม่ได้นะ ต้องแลกสองร้อย แลกร้อยหนึ่งไม่พอจ้าอาหาร เพราะว่ามันจะมีค่าบัตรค่าอะไรอีก เราก็แบบรู้สึกว่ามันแบบเปลืองเงินมาก รู้สึกว่าการอยู่ในชีวิตสังคมออฟฟิศบางทีเราก็อึดอัด บางอย่างเวลาเขาคุยเรื่องแบบพวกกระเป๋าแบรนด์เนมพวกอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มัน มันไม่เหมือนที่เก่าที่เรารู้สึกสบายใจกว่าอะไรอย่างเงี้ย อืม ทีนี้เราก็เลย อ่า เขาเรียกอะไรนะ เราก็เลยรู้สึกว่า เออ มันเริ่มเห็นมุมมอง มันเริ่มเห็นข้อดีที่เก่าขึ้นมา มันมีมากกว่านี้แหละ แต่ว่าเรายังนึกไม่ออกนะ ตอนนี้เราก็เลยยกตัวอย่างแค่ประมาณนี้ก่อน ก็คือแบบ อ๋อ เอ่อ เวลามันเป็นลง มันเป็นที่ใหญ่ๆอ่ะ เวลามันเป็นบริษัทใหญ่อ่ะ เราจะได้ ได้ตัวอย่าง เขาเรียกอะไรนะ ได้ความรู้แค่ส่วน ส่วนเนี้ย ส่วน ส่วนเนี้ย แล้วเราก็ทำส่วนเดิมซ้ำ ซ้ำ ซ้ำ สมมติเราต้องทำตัวอย่างเนี้ย หรือว่าทำเอกสารเนี้ย รับของอันเนี้ย ส่งแลบอันเนี้ย เราก็จะทำคล้ายๆเดิมซ้ำๆ คือตัวงานมันก็จะแคบลงอยู่แค่ประมาณนี้ ก็ทำ แต่ว่าจะมีแบบ คือมันแคบ แต่ว่ามันมีงานเยอะให้ทำนั่นแหละ ส่วนที่เก่าอ่ะ เราได้เรียนรู้หลากหลายแฮะ เราได้แบบ ได้ลองตั้งแต่ไปอยู่กับในครัว ไปทำตัวอย่าง ไปหั่นนู่นนั่นนี่ แล้วก็ไออีกอันนึงเราก็แบบ เออ คือมัน มันได้เรียนรู้กว้าง ถึงแม้จะจับฉ่ายแบบเป็นเป็ดเรียนรู้หลายอย่าง รู้บ้างไม่รู้บ้าง แต่มันได้ ได้ข้อ ได้ความรู้เยอะ เปรียบเทียบกับบริษัทใหญ่ๆ อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เราก็ไป งานที่สาม งานที่สามมันจะไม่ได้เห็นชัดเท่างานที่หนึ่ง งานที่สอง งานที่สาม คือเราไปอยู่โรงงานเลย มันจะเป็นโรงงานจ๋าเลย สิ่งที่เราได้จากงานที่สามก็คือ ความรู้สึกค้างคาจากงานที่หนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรายังไม่เคยเห็นการเป็น อาร์ แอนด์ ดี จริงๆอะไรเงี้ย พอมาที่นี่มันก็คือเป็นจริงจังเลยแบบเข้าไลน์ผลิตเก็บตัวอย่างมาทดลองจริงจัง แต่ว่างานนี้เขาไม่ได้ให้เราทำแค่ อาร์ แอนด์ ดี เขาให้เราแบบดูพวก เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ พวกเอกสารทั้งหมดอะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี นะ คือเขาทำแบบ เอฟ เอส เอส ซี F อะไรนะ ชื่อประมาณนี้แหละ แล้วก็พวกแบบ บี อาร์ ซี คือเขาพยายาม บี อาร์ ซี เขายังไม่ถึงขั้น แต่คือเขาพยายามทำให้มัน advance ขึ้นอย่างของพวก เอ่อ อเมริกาที่มันออก เอฟ เอ็ม เอ เอฟ เอส เอ็ม เอ เข้ามา หรือว่า Food Flood พวกอะไรที่แบบเข้ามาคือเราจะต้อง cover ให้มากขึ้น ก็งานนี้เราได้ความสบายใจนิดนึงก็คือเรื่องพวกเพื่อน เพื่อนร่วมงาน พวกแบบน้องๆที่โรงงานก็คือมันจะเป็นเหมือนไม่ได้เป็นอารมณ์เหมือนอยู่ในออฟฟิศอะ คือพอออฟฟิศปุ๊บเราก็จะเห็นข้อเสียแล้วว่า เอ้ย แบบเราไม่ถนัดไปอยู่กับเพื่อนในออฟฟิศมาก เรา เราไม่เก่งแต่งตัวหรูๆ ใส่รองเท้า เราก็โดนบูลลี่นิดนึงว่าทำไมใส่แต่กางเกงมา หรือว่าอุ๊ยดูรองเท้าสิ ดูกระเป๋าที่ถือมาสิ อะไรเงี้ย แต่พอเราไปอยู่โรงงานมันคือความสบายใจในเรื่องนี้ แต่มันก็จะแบบมีความที่เรามองเห็นข้อดีจากที่เก่าขึ้นมาอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเฮ้ยความจริงไอ้แบบบริษัทใหญ่เขาก็ทำเป็นระบบดีนะ พอมาเจอบริษัทจีนอันเนี้ยทำไม่เป็นระบบเลยอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นข้อดีจากสิ่งที่ณตอนนั้นตอนเราอยู่ตอนนั้นเราไม่เห็น พอแบบมันก็เหมือนทำให้เราได้เรียนรู้ เราก็รู้สึกว่า เออ บางทีบางอย่างมันอยู่ที่มุมมอง มันอยู่ที่แบบการ การรู้สึกหรือการมอง เช่น เอ่อ ในเรื่องความสัมพันธ์ก็เช่นกันนะ เราได้มีโอกาสแบบเห็นเพื่อนที่เขามี มีแฟนมีคู่อะไรเงี้ย แล้วเวลาเขาแบบคุยกันหรืออะไรกัน มันก็จะเป็นบางทีมันจะเป็นเรื่องมุมมองว่า เขามองข้อเสียกันและกัน มองว่าแบบ เฮ้ย ทำไมไม่ทำแบบนี้ล่ะ ทำไมไม่ทำแบบนั้นล่ะ แล้วเขาอยากได้อย่างนี้ อย่างนั้น อย่างโน้น อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันคือเป็นเหมือนแบบ เราเวลาเราฟังอ่ะ เราก็เข้าใจแหละว่าสิ่งที่เขาพูดมันก็ถูก ไอ้เรื่องข้อเสียที่เขาพูดในเรื่องนั้นๆนั้นน่ะ มันก็ถูกที่คนนั้นไม่ได้ทำ แต่บางทีเราสามารถมองได้อีกแบบว่า เฮ้ย ความจริงคนเนี้ย ก็ทำอย่าง อย่างเนี้ย ข้อดีตัวเนี้ย ด้วยเหมือนกัน แต่ในมุมที่เราเห็นก็คือเวลาเขาแบบมอง เขาก็จะมองแต่ข้อเสียใช่ไหม แต่เราอาจจะเป็นคนนอกมั้ง เราก็จะเห็นแบบข้อดีมากขึ้น เราก็เลยเอามาพูดเฉยๆว่าแบบ บางทีเพื่อที่จะให้ชีวิตมันไม่แย่ไปกว่าเดิม <laughs> เราก็ควรมองอะไรให้มัน positive ดูบ้าง เราไม่ได้บอกว่าเราดีนะ เราไม่ได้บอกว่าเรามองทุกอย่างแบบดีหรือว่าเลิศเลอ perfect เพราะว่าอย่างที่เล่าตอนแรกว่างานตอนอยู่ณตอนที่เราตัวเราอยู่ในเทอมที่แล้วในงานแรกคือเราก็อึดอัดหงุดหงิด เราเข้าใจเหตุและผลเราพยายามมองทุกอย่างเป็นแบบให้มันเป็น positive แต่ณอารมณ์นั้นอ่ะมันไม่ได้ไงมันเพลียมันล้ามันหงุดหงิด แต่พอแบบ พอเราพยายามมันจะทำให้ทุกๆอย่างดีขึ้น คือถ้าเราเข้าใจหลักการว่าเฮ้ยเราควรมองในเรื่องเล็กๆน้อยๆ บางทีณจุดที่เราอยู่อ่ะ มันรู้สึกแย่ก็จริง แต่มันไม่ได้แย่ทั้งหมด เราลองพยายามหาอะไรนิดๆหน่อยๆ เช่นเนี่ยอ่ะร้านที่เราอยู่เนี่ย มีความสบายใจอย่างน้อย เจ้าของเขาแบบไม่ได้มาโฟกัสมาก เวลาว่างๆเราสามารถทำอย่างอื่นได้ เราสามารถกินได้เลย บางร้าน ร้านนวดบางร้าน เวลาแบบเราว่าง เรามานั่งกินไม่ได้นะ มันอึดอัดมาก คือแบบไม่สามารถหยิบอะไรขึ้นมากินได้ เพราะว่าเดี๋ยวกลิ่นมันจะไปรบกวน เดี๋ยวอะไร คือ เราก็จะแบบ เฮ้ย มัน มันอึดอัด แต่ความจริงที่นี่ก็โอเค เอ่อ เรื่องการจ่ายเงินที่นี่ก็จ่ายตรงนะ อะไรอย่างเงี้ย คือแบบ เฮ้ย เขาก็จ่ายตรงเวลาทุกๆวันอังคารสรุปยอดวันพุธจ่ายเงิน บางที่นะ เขาก็จะแบบ เออ พี่จ่ายทุกสองวีคนะ พอแบบถึงเวลาต้องทวง <laughs> ก็แบบ คือเขาไม่ได้เป๊ะๆว่าจะจ่ายวันนี้วันนั้น ซึ่งความจริงเรามองไม่เห็นไง ณ เราเคยทำงานอย่างเงี้ย แล้วเขาจ่ายมาตรงเวลาเรามองไม่เห็นว่ามันเป็นข้อดี จนกระทั่งเราไปเจอที่ที่แบบ อ๋อ ทำไมที่นี่เขาไม่ ไม่มีมาตรฐานในเรื่องนี้เลย ความจริงมันต้องจ่าย เรามันก็ เราก็เลยหันมามองว่า เออ ที่เดิมมันก็ดีนะในเรื่องนี้ งงไหม นั่นแหละ ไม่รู้พูดอะไรเหมือนกันนะ <laughs> คือเราอยากจะแค่แบบจุดประเด็นเล็กๆในหัวข้อนิดๆที่อยากจะให้ทุกคนเริ่มรู้สึกมองหาข้อดีในทุกๆอย่าง อืม ถ้าเรามองอะไรที่มันแบบ positive อะ เราก็จะรู้สึกว่าแบบ เออ แจ่มใสเบิกบาน ทุกเพื่อนอาจจะเห็นลักษณะเราดูแบบ เออ โอเค แจ่มใสดูแบบ ไม่ได้ดูเครียดมากอะไรเงี้ย ซึ่งเบสพื้นฐานก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่บางคนนะเวลาเขาแบบ negative อะ เขาจะ negative กับทุกอย่างจริงๆนะ เวลาแบบเคยทำงานกับเพื่อนที่ไทย แล้วเวลาเขาแบบหงุด คือเขาจะมอง เฮ้ย ไอ้นี่มันอย่างนั้น ไอ้นั่นมันอย่างนี้ นี่มันต้องนินทาฉันแน่ๆเลย ไอ้นี่นี่วันนี้หงุดหงิดเรื่องนะ คือ คือมันก็อารมณ์คล้ายๆแบบหงุดหงิดทั้งวันนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนเคยเห็นกันไหม แต่ว่าถ้าเพื่อนเป็นคนไทยคิดว่าเคยเห็น เพราะว่าส่วนมากเราจะเห็นจากตัวอย่างคนไทยมากกว่าฝรั่ง ฝรั่งเวลาเขาชิลๆเขาก็จะแบบบางอย่างเขาก็ no สน no care อะไรอย่างนี้ เออ อากาศดีอะออกไปชิลดีกว่า ไปเดินเล่นข้างนอกดีกว่า อะไรประมาณเนี้ย ก็ ถ้าฝึกได้ อยากให้ฝึกแบบมอง positive แต่ถ้าฝึกไม่ได้ก็พยายามเป็นเหตุเป็นผล เวลาเราอัตโนมัติขึ้นมาเป็น negative เราก็พยายามหยุดตัวเองก่อน คิดเหตุคิดผล พยายามบอกตัวเองอะไรอย่างนี้ มันก็จะทำให้ความหงุดหงิดเรา soft ลง มันไม่มีอะไรดี perfect แล้วก็ไม่มีอะไรแย่แบบแย่ติดลบ เวลาเราเจอเรื่องแย่ๆ เวลาเรารู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่ได้ห้อง <laughs> เรายัง คือเราพยายามจะได้ห้องมาตั้งนานแล้ว พยายามจะหาห้องมันก็แบบไม่ได้ แล้วเขาก็โดน โดนแบบเลื่อน ตอนแรกอะเกือบจะได้ตั้งแต่ติดต่อเจ้าหนึ่งไว้ตั้งแต่ปลายพฤศจิกาแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าคนเก่าจะออกแบบต้นธันวา พอต้นธันวาเขาก็บอก เอ้ย คนนี้ยัง ตอนนี้เขายังไม่ออก เดี๋ยวเขาจะออกปลายมกรา เราก็รอจนมาถึงปลายมกรา พอถึงเวลาเขาดันเอาห้องไม่ให้คนอื่น แล้วเราก็แบบเกือบจะ give up และสุดท้ายเขาก็เอาหาเอา contact ใครสักคนมาให้ที่เขาแบบกำลังจะย้ายไปอีกห้องนึง แล้วจะห้องเก่าเขาจะว่างอะ เอามาให้ แล้วก็โอเคดีลกับอีกคนนึงแทน พอดีลคนนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวห้องน่าจะ available ต้นมีนา พอต้นเราก็รอตั้งแต่ปลายมกราอะจนต้นมีนา พอถึงต้นมีนาเขาบอกเออเอ๊ะพอแบบปลายปลายกุมภาเนาะเขาบอกเอเจนซี่ยังไม่พร้อมให้กุญแจจะให้ปลายมีนาอะเราก็รออีก พอถึงปลายมีนาพยายามติดต่อเขาก็เงียบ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  จนกระทั่งปัจจุบันเขาบอกว่าเขาตัดสินใจจะขายห้องและไม่ไม่ได้ให้เช่าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบ มันมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ที่เหมือนเราจะไม่มีดวงที่จะได้ห้อง แต่เราก็คิดว่าบางทีอ่ะการที่มี มันเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย มันเพื่อไปได้อะไรอีกอย่างที่มันอาจจะโอเคก็ได้ ซึ่งณตอนนี้เราก็ไปได้แบบ อีกห้องนึงอาจจะไม่ได้ห้องที่ได้อยู่คู่แต่เป็นห้องเดี่ยวแต่เป็นห้องแบบของที่ทำงานอะไรเงี้ย ซึ่งเราคิดว่า เออ บางทีเวลาทางมันฟอร์สเราไม่ให้เกิดเหตุนี้ขึ้นขึ้นขึ้น มันอาจจะเพื่ออะไรสักอย่าง เราก็คิดเล่นๆ คือเราพูดเล่นๆกับเพื่อนว่าแบบอ๋อ the God the God make me this way เพื่ออะไร ส่วนมากเราจะเห็นกับเรื่องงาน เราบางทีเรารู้สึกว่าเราอยากได้งานเนี้ย เราพยายามมากเลยนะ ที่จะสมัครสมัครสมัครงานเนี้ย แล้วมันไม่ได้ แล้วมันก็ไม่ได้ไม่ได้ พอเราคิดว่าเออเราจะเปลี่ยนเป็นแผนเนี้ย มันก็ไม่ได้ เวลาไม่ลงล็อก แล้วสุดท้ายมันได้ไปได้ทำอย่างหนึ่ง อย่างเช่นตอนที่ทำเอ่อ งานวายเมื่อปีที่แล้วอ่ะ คือเราอ่ะอยากทำงาน FIFO มากๆ ยังอยากอยู่ FIFO แต่ว่าด้วยแบบ ต้องทำ skill assessment ลองทำ skill ที่มันไม่สำเร็จอันนั้น เออ ลองทำ skill assessment มัน force เราให้เราต้องไปสมัครงานไวแล้วเราก็ดันสมัครได้งานวายสุดท้ายไปอยู่งานวายแล้วก็อยู่ด้วย ตอนนั้นอะเราทำงานไวด้วยความรู้สึกอึดอัด เพราะเรา ใจเราอะยังอยู่ FIFO แต่เราตัวเราต้องมาอยู่งานวายอะไรอย่างเงี้ย แต่พอทำไปสักพัก จนจบงานไปแล้วพอเราเคลมพวกแบบ experience อะเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ดีเหมือนกันนะที่เราได้มาทำตัวนี้ได้มี experience ตัวนี้ ได้มาอยู่ตรงส่วนใต้ได้มาเที่ยวอะไรเงี้ยคือบางทีการที่เราไม่ได้เกิดสิ่งที่เราหวังอะมันอาจจะเป็นหนึ่งในข้อดีที่ทำให้เรามีโอกาสได้ได้สิ่งอีกสิ่งหนึ่งแทนอะงงไหม <laughs> คือเราก็พยายามแบบไม่ไปเครียดกับณจุดจุดที่ผิดหวัง ก็คิดว่าเออปล่อยให้มันเป็นไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปได้อีกสิ่งหนึ่งแทนอ่ะพูดอะไรมาเยอะแยะไม่รู้เรายังคิดตัวอย่างมากไม่ได้หรือว่าถ้าเราพูดมากกว่านี้มันน่าจะออกออกทะเลไปแล้วเอาเป็นว่าเราคิดว่าเราน่าจะได้ประมาณใจความสำคัญแล้วก็ตัวอย่างในการยกให้ฟังก็คร่าวๆประมาณนี้แหละประมาณที่แบบมุมมองความคิดการซีเรียสกับสิ่งสิ่งหนึ่งหรือการแบบปล่อยวางเพื่อการได้ประสบการณ์อีกอย่างแทน <laughs> อะไรประมาณนี้นะทุกคนเราไม่รู้จะสรุปยังไงเหมือนกันก็เนื้อหาทั้งหมดที่พูดก็คือแบบเพื่อให้ทุกคนเอาไปสรุปในความคิดของตัวเองหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์บ้างนะถึงไม่เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนก็จะเป็นประโยชน์ต่อเราเองในอนาคตเพราะว่าเราก็จะกลับมาดูในวันที่เราเครียดๆมาคิดว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งเครียดไปไกลหาข้อดีดีกว่าอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าๆ